จริงๆแล้วเราต้องการสร้างคนคือหัวใจของงานแบบนักพัฒนาแบบโบเราแล้วก็คือว่าเราต้องการพัฒนาคนที่มีคุณภาพที่อยู่ในหมู่บ้านแต่คนที่ถูกพัฒนาแล้วจะอยู่รวมกับเป็นกลไกในการทำงานได้อย่างไร นี่คือเขาเรียกว่าความยั่งยืนมันจะอยู่ตรงนี้ ฉะนั้น concept เริ่มต้นของงาน Active Citizen นี้คือเริ่มจะเดินตามเด็กเดินพร้อมเด็กและหนุนให้เด็กเดินไอ้นี่เป็นหัวใจหลัก Active ที่นี่คาดหวังความเป็น เยาวชนตื่นรู้แต่การตื่นรู้ครั้งนี้คือเป็นการตื่นรู้ผ่านกลไกเด็กและกลไกชุมชนที่สามารถเดินไปได้ต่ออย่างต่อเนื่องแม้ว่าโครงการ Active นี้จะจบแต่กลไกที่ทำงานเยาวชนในพื้นที่ยังอยู่กลุ่มเด็กยังโลมีรุ่นต่อรุ่นมา Active Citizen ทำงานแค่คน5คนแต่ทำไปเด็กมีภาระเด็กไปเรียนต่อมีแต่เด็กถอยออกเราไปห้ามเด็กไม่ให้ออกไม่ได้เพราะว่ามันต้องไปเรียนบ้างอะไรบ้างนี่คือกระบวนการที่ให้กลุ่มเด็กมาเดินไปได้แต่คนที่อยู่กับเด็กแหละครับคนเล่นกับเด็กนี่เป็นสำคัญฉะนั้นสิ่งที่เป็น concept เบื้องต้นที่คิดอย่างนี้ความเป็นศตวรรษที่21เป็นปลายทางทักษะเด็กเป็นปลายทางแต่เงื่อนไขที่เราใช้ลงไปก็คือคนเล่นกับเด็กคือใคร เริ่มต้นในการไปค้นหาเด็กการค้นหาเด็กก็คือการไปตามดูเลยว่าเด็กมันมีพฤติกรรมเผือเห็นปัญหาอยู่เผือแล้วเขาจะชวนเด็กมาทำเผือ เขาเริ่มไปชวนเด็กทำกิจกรรมแบบกิจกรรมสาธารณะกิจกรรมจิตอาสาสร้างความเชื่อมั่นว่าเด็กเชื่อคนนี้แหละที่จะพร้อมเดินด้วยกันได้นี่คือการเดินทางเด็ก เราไปทำงานแกนนำ4-5 คนแต่เด็กไปชวนเพื่อนมาเลยอีก20ท้าก็ว่าเป็นการทำให้เด็กมันทำงานรวมกันแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมกิจกรรมอาสานี้ไม่ชวนเด็กไปพอไปชวนพ่อแม่เด็กมาช่วยกันเหรอมันชวนทางเด็กและมันชวนทางผู้ใหญ่มันเกิดเป็นกลไกเด็กและกลไกของคนที่คิดเรื่องเด็กนี่คือการเดินพร้อมเด็ก เมื่อเด็กเริ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ทำงานแบบใช้ความคิดมากขึ้น concept แบบวิจัยเริ่มไปจับเลยแหละใช้กระบวนการ research กระบวนการเก็บข้อมูลเพื่อแก้ปัญหาเพื่อทำอะไรสักอย่างไอ้นี่คือการหนุนเด็กเดิน คนเดินพร้อมเด็กก็คือพี่เลี้ยงในชุมชนคนหนุนให้เด็กเดินก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในชุมชนฉะนั้นกระบวนการของโครงการนี้ต้องทำให้เกิดพี่เลี้ยงเพื่อไปเล่นกับเด็กในชุมชนให้ได้ ภาพชัดๆก็คือว่าคิดว่างานเยาวชนในแต่ละหมู่บ้านมันต้องติดตั้งโยได้เด็ก เติบโตไปเรียนไปมีครอบครัวไปทำงานอาจจะไปหายไปแต่คนที่ทำเยาวชนยังอยู่รุ่นนี้ไปรุ่นน้อยมาเขาก็ยังทำอยู่แบบนั้นการสืบต่อรุ่นต่อรุ่นคือไม่ใช่ให้เยาวชนมาสืบทายาทเองนะต้องมีพี่เลี้ยงในการสืบทายาทและก็ต้องมีพี่เลี้ยงที่คอยกระตุ้นให้เกิดกระบวนการทำงานให้คำปรึกษานี่คือหมายถึงว่าความยั่งยืนอยู่ตรงนี้ เราอยากเห็นสตูลที่ พัฒนาแบบมีกลไกทำงานอย่างจริงจังไม่ใช่พัฒนามาจากความคิดภายนอกแต่พัฒนาจากความคิดภายในมีชุดความรู้ของตัวเองแล้วมีมิติข้อเสนอของจังหวัด เชื่อว่าสตูลจะพัฒนายั่งยืนได้คือมาจากคนในไม่ใช่มาจากคนนอกเราต้องการเปลี่ยนให้คนที่มาจากภายนอกเป็นคนที่สนับสนุนแล้วเอาความคิดจากกลุ่มองค์กรเหล่านี้ยิบไปจ่ายและสนับสนุนในกลุ่มเหล่านี้ทำไม่ใช่เขาเอาเด็กเยาวชนไปอบรมแต่เขานุนให้ชุดพี่เลี้ยงนี้ทำงานกับเด็กคิดว่างาน Active เนี่ยเสนอชุดความรู้กับสังคมในสตูลได้เลยว่าเวลาทำงานเด็กเยาวชนไม่ใช่เอาเด็กอบรมไม่ใช่เอาเด็กไปเข้าข่ายอย่างเดียวแต่มันมีกระบวนการมีขั้นตอนอย่างไรโดยที่คนเหล่านี้แรงโดยปากของเขาไม่ใช่แรงจากตัวโครงการ